แกะรอยระเบิดใหม่ ลอบวางในเขตไทย ห้วยตามาเรีย เรื่องนี้ร้อนตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อพลตรีวินไฟสุวารี โฆษกกองทัพบก ออกมาเปิดเผยถึงเหตุ กำลังพลสี่นาย เหยียบกับระเบิด ขณะลาดตระเวนที่ห้วยตามาเรีย อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษ ผู้บาดเจ็บสาหัสที่สุด จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์คอเท้าขวาขาด ส่วนอีกสามนายได้แก่พลทหารวชิระพันธนา แน่นหน้าอก พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัย ถูกสะเก็ดขา และพลทหารอนุชาสุจารี ระคายเคืองตา ทุกนายอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว เส้นทางปกติแต่ถูกลอบวาง กองทัพภาคที่สองยืนยันว่าจุดเกิดเหตุคือเส้นทางที่ลาดตระเวนประจำ และเป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเคยรุกล้ำมาก่อนหน้านี้ ลอบรื้อถอนลวดหนาม ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไทยเข้าควบคุมพื้นที่ วางลวดหนาม กวาดล้างทุ่นระเบิดไปแล้ว แต่วันที่ เก้า พย กลับพบว่าแนวลวดหนามถูกลักลอบรื้อถอน ปฏิบัติการพิสูจน์ทราบกลายเป็นโศกนาฏกรรม เช้าวันที่ สิบ พย เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ ชุดลาดตระเวนร่วมกับทหารช่าง จึงเข้าตรวจสอบบริเวณที่ลวดหนามถูกรื้อถอน และนั่นเองที่เกิดเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บ หลักฐานมัดแน่น การพิสูจน์หลักฐานพบ หลุมระเบิดหนึ่งหลุม ชิ้นส่วนทุ่นระเบิด PMN สอง และที่สำคัญคือ ทุ่นระเบิด PMN สอง เพิ่มเติมอีก สาม ลูก วางห่างจากหลุมระเบิดเพียง หนึ่ง เมตร กองทัพบกฟันธง นี่คือการลอบวางใหม่ แสดงความเป็นปรปักษ์พลตรีวินไทยสรุปจากหลักฐานทั้งหมดว่า ทุ่นระเบิดเหล่านี้คือการลักลอบรื้อถอนลวดหนาม และเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทย เป้าหมายคือใคร ก็คือกำลังพลไทยที่ลาดตระเวนเส้นทางนี้เป็นประจำ ความหมายคืออะไร การกระทำนี้ขัดต่อปฏิญญาร่วมที่ลงนามไว้อย่างชัดเจน สะท้อนถึงความไม่จริงใจในการลดความขัดแย้ง และแสดงถึงความเป็นปรปักษ์ ผลลัพธ์ กองทัพบกประกาศชัด นี่จะส่งผลกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทย และข้อตกลงต่างๆ อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม มันสะใจ ได้ความรู้ อย่าลืม ถ้าคุณชอบการนำเสนอข่าวที่ร้อนแรง เข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่านแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ ยี่สิบแปด HB News หน่อยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับ ว่าคิดเห็นอย่างไร การแสดงเป็นปรปักษ์ที่แท้จริง และที่สำคัญกดติดตามช่องเราไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวร้อนที่เกิดขึ้น แล้วพบกันใหม่ในข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ